สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธุ์ Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนวิปโยคเมื่อ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศขณะนี้จะใหญ่กว่าความวิปโยคทางการเมืองที่ผ่านมาอย่างมากมาย กรณีเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า มาจากชนวนจอมพลถนอมกิติขจรบวชเณรห่มผ้าเหลืองกลับบ้านแม้ขณะนั้นยังไม่ต้องคดีอาญาเพียงถูกคำสั่งยึดทรัพย์จากรัฐบาลสัญญาธรรมศักดิ์ดังนั้นการกลับไทยของจอมพลถนอมจึงถูกใช้เป็นชนวนล้อมปราบนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ขณะที่การกลับบ้านของทักษิณชินวัตรซึ่งแตกต่างจากจอมพลถนอมกลับไทยเพราะทักษิณมีคดีอาญาและโทษติดคุก สิบสอง ปีจากคำพิพากษาถึงที่สุดติดตัวอยู่ด้วยแม้เรื่องราวและช่วงเวลาของสองคนนี้อาจแตกต่างกันแต่เดินตามรอยทางเดียวกันและปลายทางของประวัติศาสตร์กับการกลับบ้านกำลังจะเหมือนกันครั้งนี้ทักษิณพูดถึงการกลับบ้านแล้วคนเชื่อพร้อมประเมินว่า สองสาม วันก่อนการเลือกตั้งจะกลับมาเพื่อให้มีผลต่อคะแนนเสียงแลนสไลด์ซึ่งเป็นการตลาดการเมืองคุ้มค่าแต่ผลลัพธ์อาจเป็นคนละเรื่อง นายจตุพรย้อนถึงผลลัพธ์ทางการเมืองของทักษิณว่าในศึกการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทักษิณและไทยรักไทยได้สสสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงสามารถตั้งรัฐบาลได้เพียงพรรคเดียวตนยังกระเช้าว่ารัฐบาลพรรคเดียวแปลว่าอยู่ไม่นานอีกอย่างในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แม้มีฝ่ายค้านแต่ไม่สามารถอภิปรายนายกได้เพราะต้องใช้เสียงรับรองญัตติเพื่อเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีถึงสองร้อยเสียงแต่ฝ่ายค้านรวมช่วงนั้นมีเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบสามเสียงเท่านั้นนอกจากนี้ยังไม่สามารถอภิปรายการทุจริตของรัฐมนตรีได้เพราะต้องใช้เสียงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสียงซึ่งฝ่ายค้านทำได้เพียงอภิปรายความล้มเหลวจากการบริหารงานเท่านั้นที่ใช้เสียงหนึ่งร้อยเสียงอีกทั้งการคิดการใหญ่พรรคไทยรักไทยถึงกับประกาศการเลือกตั้งครั้งหน้าถัดจาก สองห้าสี่แปด ให้ได้ สี่ร้อยหนึ่ง เสียงแสดงว่าการตรวจสอบจากฝ่ายค้านในสภาจะไม่เกิดขึ้นเลยดังนั้นฝ่ายค้านต่อสู้ในสภาไม่ได้เท่ากับบีบประชาชนลงถนนในช่วงทักษิณเป็นรัฐบาลครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไทยรักไทยได้สสสองร้อยสี่สิบแปด เสียงจาก ห้าร้อย เสียงจึงทำให้ดูพรรคเสรีธรรมความหวังใหม่แล้วชาติพัฒนามาควบรวมในไทยรักไทยเพื่อเพิ่มเสียงรับประกันความมั่นคงให้รัฐบาลดังนั้นผลการบริหารจัดการควบคุมรวมพรรคเบ็ดเสร็จจึงส่งผลให้การเลือกตั้ง สองห้าสี่แปด ได้เสียงแลนสไลด์ถล่มทลายถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงอย่างที่บอกในทางการเมืองไม่มีใครได้อะไรทั้งหมดเมื่อได้อย่างก็ต้องเสียอย่างแน่นอนคนเราเมื่อใช้อำนาจมาตั้งแต่ สองห้าสี่สี่ แล้วทำตัวยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นในปี สองห้าสี่แปด หูจึงเริ่มไม่ทำงานและปากจะทำงานแทนพร้อมกล่าวว่าจากนั้นสถานการณ์ลุกลามและถูกยึดอำนาจอย่างง่ายดายการได้มา สิบเก้า ล้านเสียงเลือกตั้งและ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สสแต่ถูกยึดอำนาจในกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่มีคนออกมาต่อต้านไม่ถึง สิบเก้า คน อีกทั้งบรรดารัฐมนตรีที่ถูกเรียกท่านทั้งหลายหายหัวหมดคงมีแต่พวกมีสรรพนามมันทั้งหลายที่ออกไปต่อต้านการยึดอำนาจจนลุกลามกลายเป็นการต่อสู้ทางการเมือง ตนเล่าเรื่องนี้เพื่อต้องการเตือนสติว่าอะไรที่ต้องเอารัดเอาเปรียบเอาชนะกินรวบเกินพรรคอื่นจะไม่มีความยั่งยืนสิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งที่พลัดหลงไปในดงละครการเมืองคือเมื่อเราสู้จริงตายจริงเจ็บจริงแล้วมีความสูญเสียยากขนานับจริงแต่ทันทีที่การเลือกตั้งได้อำนาจมาสิ่งที่เราอยากเห็นคือประชาชนเป็นใหญ่เมื่อผมไปเจอทักษิณที่ต่างประเทศซึ่งแวดล้อมไปด้วยกลุ่มทุนที่คนเสื้อแดงขับไล่ในประเทศไทยที่เรียกว่าทุนอำมาตย์และกลุ่มทุนสารพัดก็แวดล้อมทักษิณบรรดานักการเมืองที่เราวิวาทะวิวาทในไทยก็ไปเจออยู่กับทักษิณบรรดานักเคลื่อนไหวนักวิชาการที่เราฟาดฟันกันอยู่ในไทยอย่างแรงก็ไปเจออยู่กับทักษิณนายจตุพรบอกว่าในประเทศไทยคนที่ใกล้ชิดนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบทบซึ่งมีส่วนสำคัญในการปราบปรามคนเสื้อแดงปี สองห้าห้าสาม แล้วเราอยู่ไปอยู่มาจากคนในก็กลายเป็นคนนอกต้องกล้ำกลืนฝืนทนกับสภาพเมื่อประชาชนได้ชัยชนะแต่กลับไม่ได้เอาคืนให้ประชาชนแต่นำไปให้คนที่ปราบประชาชนมาค้ำบัลลังก์ตัวเองแล้วก็เปลี่ยนพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงเข้าทางของพลเอกประยุทธ์เราเห็นการเลือกตั้งปี สองห้าห้าสี่ ชนะมาด้วยคนเสื้อแดงที่ตายจำนวนมากพยายามเตือนสติว่าจะมีการรัฐประหารก็ไม่มีใครเชื่อแต่กลับมีการพาคนเสื้อแดงไปพบทักษิณที่ต่างประเทศเพื่อแยกออกจากแกนนำนปชและจัดความสัมพันธ์ตรงได้เสร็จสิ้นดังนั้นคนต่อสู้จึงไม่ได้ร่วมสู้เอาแต่ส่งข่าวผ่านไลน์ให้ทักษิณโดยตรงเพื่อรับความดีความชอบส่วนตัวผมเคยตั้งคำถามว่าตอนสุดซอยกฎหมายนิรโทษกรรมคลุมถึงคดีทุจริตใครไปอยู่กับทักษิณตอนยึดอำนาจปี สองห้าห้าเจ็ด ใครไปอยู่กับทักษิณช่วยอธิบายมาหน่อยโกหกก็ได้จึงทำให้เราแพ้ราบคาบทั้งที่ไม่ควรแพ้ผมไม่สนใจว่าใครจะรักจะชังเรามีชีวิตเท่ากับในการต่อสู้และถวายให้กับการต่อสู้เพียงสังคมไม่ได้รับรู้อย่างที่เราเห็นว่าทุกอย่างคือการแสดงส่วนการต่อสู้ของเราตายจริงเจ็บจริงและเป็นเรื่องจริงส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่หลอกล่อแยกแกนนำนปชนั้นนายจตุพรบอกว่าให้ตนมาช่วยพรรคเพื่อชาติแต่ให้อีกซีกไปไทยรักษาชาติแล้วหลอกคนเพื่อไทยหนึ่งคนมาให้เป็นแคนดิเดตนายกไทยรักษาชาติแล้วยังหลอกแคนดิเดตเพื่อไทยด้วยเพราะเมื่อเปิดหน้าแคนดิเดตนายกตัวจริงของไทยรักษาชาติมาซึ่งหวังจะกินทั้งกระดานการเมืองถ้าสถาบันไม่ลงมาจัดการแล้วคงไม่มีใครรู้ได้ว่าจะเกิดผลร้ายเหลือคณานับขึ้นเพียงใดขณะที่ตนวิเคราะห์ไม่ใช่ว่าไม่มีมูลความจริงแต่คำถามที่ตั้งให้ตอบนั้นคนมีอำนาจจริงกลับไม่ออกมาตอบคนตอบกลับเป็นไม่มีหน้าที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพราะตามกฎหมายเป็นสมาชิกไม่ได้เหมือนกับตน สิ่งที่ผมถามว่าจะร่วมกับพลังประชารัฐหรือไม่เพราะอธิบายตั้งแต่การแต่งตั้งผบทบได้อธิบายความสัมพันธ์ก่อนและหลังการยึดอำนาจกระดานการเมืองแบบนี้คนนอกจะมองไม่เห็นแต่เราเห็นถึงการจัดความสัมพันธ์เกื้อหนุนกันอย่างไรมีระบบอุปถัมภ์กันอย่างไรให้เห็นกันอย่างชัดเจน คนทั่วไปจะไม่เชื่อว่าคณะสามปก็มีการอุปถัมภ์กันไปมากับเครือข่ายของทักษิณแต่ผมเห็นหมดขณะนี้รอเพียงให้ปฏิเสธมาผมจะได้อธิบายแต่ละเรื่องราวพร้อมย้ำว่าบางเรื่องเป็นคดีดังที่กระทบกระเทือนความรู้สึกของกระบวนการยุติธรรมก็เข้าไปเกี่ยวข้องรู้แม้กระทั่งว่าโทรไปขอกับใครและมีการทำให้แล้วคนทำให้ต้องเดือดร้อนอย่างไรเราอยู่ในสภาพกินน้ำเห็นปลิงมานานจนเกิดเหตุการณ์โชคชะตาขึ้นใหม่ให้แยกกันเด็ดขาดดังนั้นกระดานการเมืองปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง จะหลอกรอบวงที่เป็นลูกน้องทั้งหมดคนที่รับสภาพได้ก็กลับไปอยู่อีกส่วนคนที่รับไม่ได้ก็ต้องออกไปแต่ความรักที่เคยให้เราจึงต้องกล้ำกลืนหันหลังกลับแต่วันนี้ตนจะไม่หันหลังกลับแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นายจตุพรบอกว่าครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์เรื่องพลังประชารัฐจะมีปัญหาในอนาคตเพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นผู้มากบารมีในองค์กรอิสระและถ้าพลเอกประยุทธ์ไปไม่ได้สวจะไปไหนและสายสัมพันธ์เครือข่ายระหว่างทักษิณกับพลเอกประวิตรที่ผ่านการพิสูจน์กรณียิ่งลักษณ์สามารถออกนอกประเทศได้ดังนั้นทำไมถึงไม่ตอบอย่างเด็ดขาดเพราะคนที่ตอบแล้วมีผลผูกพันคือหัวหน้าพรรคที่แถลงว่าจะไม่ร่วมกับพลังประชารัฐแต่ไม่ตอบเพราะต้องการเปิดประตูให้ความจำเป็นถามว่าพลเอกประวิตรได้อะไรก็นายกไง นายจตุพรบอกว่าการรับปากส่งเดชทางการเมืองเมื่อมีกรณีนายสุชาติตันเจริญจะให้เป็นประธานรัฐสภาแต่ปชปงัดเอานายชวนหลีกภัยมาข่มนายสุชาติจึงยอมถอยแล้วเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุชาติย้ายไปเพื่อไทยซึ่งคาดจะได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งจึงมีโอกาสเป็นประธานสภาถ้าถามว่าทำไมแกนนำบางคนของพลังประชารัฐย้ายมาเพื่อไทยตอบว่าเพราะโควต้ารัฐมนตรีจะมีมากกว่าพลังประชารัฐโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีจึงเปิดกว้างมากกว่าถามว่าทำไมจึงมีชื่อสุรเกียรติเสถียรไทยซึ่งสายสัมพันธ์ญาติภรรยาจะถูกนำมาใช้คล้ายๆกับแคนดิเดตนายกไทยรักษาชาติเมื่อรับปากส่งเดชกับประวิตรจึงเปลี่ยนยากถ้าจะหักประวิตรผมเชื่อว่ายากและเดิมพันของประวิตรไม่ใช่รองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมเพราะเป็นมาเบื่อแล้วใจบันดาลแรงตำแหน่งเดียวคือนายกดังนั้นจึงกลายเป็นเงื่อนไขการรับปากส่งเดชแต่ประวิตรจะเป็นนายกได้ก็ด้วยการโหวตจากเพื่อไทยนายจตุพรย้ำว่าถ้าถามพลเอกประวิตรว่าถ้าเพื่อไทยชวนมาร่วมรัฐบาลให้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายกแต่ประวิตรเป็นรองนายกจะเอาหรือไม่เมื่อตัวละครทางการเมืองเดินมาถึงจุดว่าถ้าจะหักประวิตรก็หักได้อย่างเดียวในกรณีสุรเกียรติมาแล้วเป็นงานต้มรอบวงอีกเหมือนเดิมแต่ประวิตรไม่ได้หมูและเป็นปัญหาที่คนรับปากส่งเดช สุรเกียรติทำงานรับใช้ใครอยู่เวลาอย่างนี้จะตัดสินใจอย่างไรไม่คิดไม่ได้จึงไม่ง่ายและสุรเกียรติได้ยินที่ผมพูดก็ต้องรู้ว่าผมหมายถึงอะไรเพราะปรากฏการณ์ของสุรเกียรติเข้ามาเพื่อทาบและข่มประวิตรที่ถูกรับปากไว้โดยอ้างถึงความจำเป็นและอยู่ในสถานการณ์พิเศษซึ่งไม่มีอะไรสลับซับซ้อนในทางการเมืองนอกจากนี้ยังบอกว่าเวลานี้คนในเพื่อไทยคงคิดว่าถ้านายสุรเกียรติไม่มาแล้วจะทำอะไรกับการรับปากประวิตรให้เป็นนายกไว้จึงต้องระวังถึงบารมีในองค์กรอิสระที่จะออกฤทธิ์เดชอีกประวิตรไม่มีเดิมพันอื่นมีเพียงนายกเท่านั้น ส่วนพลเอกประยุทธ์คิดได้เพียง ยี่สิบห้า คนก็ได้เป็นนายกแต่ปรากฏการณ์ของพลังประชารัฐกับเพื่อไทยที่ไม่มีการปฏิเสธให้ชัดในการจับมือกันทั้งที่เป็นคำถามตอบง่ายที่สุดว่าจะร่วมกับประวิตรหรือไม่กลับตอบอย่างขึงขังว่าจะเอาสามปอออกไปอย่างไรก็ตามถ้าร่วมต้องประกาศเลยว่าให้ประชาชนมาไล่เลย นายจตุพรบอกว่าเราจึงบอกว่าการเมืองกระดานนี้ต้มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้มกันจนชิบหายแต่คำถามเดียวง่ายๆคือร่วมกับพลังประชารัฐหรือไม่ก็ไม่มีใครกล้าตอบทั้งที่ตอบไม่ยากแต่ยังไม่กล้าตอบเอาแต่หลบหลีกไปมาในเรื่องอื่นๆจนถึงทุกวันนี้